ปลูกไอ้นั่นไว้นู่นติดของ ถ่ายไปให้ยายลาบดู
แปลงนี้5 ไร่ครึ่งห่างถนน เพชรเกษม ประมาณ600เมตร ตอนนี้ปลูกกล้วยเอาไว้กำลังงามเลยใกล้จะออกเครือแล้ว ที่ออกแล้วก็มี ที่ กว้างหน้ากว้าง70 เมตร ลึก100 ฝ่า อย่างเนี้ย ลึก100 กว่าเมตร หน้ากว้าง70 เมตร เนื้อที่5 ไร่กับ5 ไร่ครึ่ง ที่งามปลูกอะไรก็ได้ งามมากเลยดิน ปลูกพืชยืนต้นก็ดีพวกมังคุดเงาะทุเรียน ขนุน มะม่วง เมื่อก่อนก็ปลูกสนไว้ในยังเหลืออยู่บ้างสน ข้างหลังติดคลองเนื้อที่ ข้างหลังติดคลองยาวตลอด70 เมตร ของใหญ่น้ำจืด น้ำไม่แห้งทั้งปี งามมากกล้วย ก่อนก็ปลูกสับปะรด สับปะรดก็สูงแค่อกนะ ลูกต้อง 3-4 กิโล ลูกใหญ่มากสับปะรดตอนนั้นปลูก แล้วก็มาปลูกสับปะรดก็มาปลูก มะเขือเทศ ตอนนี้ปลูก สับปะรด เอ้ยตอนนี้ปลูกกล้วย มีข้าวโพด แซม ในร่องกล้วย เพราะช่วงกล้วยเล็กๆก็ยังปลูก อย่างอื่นได้บ้าง มีปลูกมะละกอ กล้วยข้าวโพด กล้วย ก่อนนี้กำลังออกเครือ ก่อนนี้ก็ปลูกก่อนเพื่อน ตกลูก เครือ ลูกกล้วย งามมากดิน ใคร ปลดเกษียณแล้วจะมาปลูก ผักปลูกพืชปลูกต้นไม้ยืนต้นนะเว้ย กินตามฤดูกาล สบายมากเลยอะ <coughs> สวยสี่เหลี่ยมแปลงนี้ หลังเป็นคลองตลอด
ต้นเฉิน
มะพร้าว งามยัง
ไม่ดูแต่มังคุด
มังคุดอ่ะ
คุดอยู่
นี่ เงาะ
เหมาะอยู่ไม่ได้ครับ
เงาะปลูกไว้สองต้นมังคุดสองต้น มะพร้าวสองต้น ไว้ กินเวลา ตามฤดูกาล มะละกอเริ่มบายแล้ว มะเขือ นั่นละ